สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย FC ทุกคนครับ คลิปนี้มาพ้อกันมาพบกันในสูตรหลักสิบบนครับ เป็นสูตรหลักสิบบน ก็สิได้หาโตในแต่ละงวดสำหรับหลักสิบบน บ่เว้าหยังหลายครับ ฝากคำเตือนซะก่อนครับ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลข ที่จะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ กดติดตามได้ในช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนำครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ มันก็จะไปเตือนพี่น้องครับ ไปแจ้งเตือนพี่น้องนะ บัดนี้มาเบิ่งสูตรกันครับ สูตรหลักสิบบนก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับ ใส่แค่หลักสิบบนอย่างเดียวครับ คือดึงหลักสิบมาเลยครับ เอาหลักสิบบนมาเลย หลักสิบบนงวดนี้คือ 9 ก็ดึง 9 มาครับ 9 ก็เดินแต้มเลยครับ คือ 9 0 1 2 3 ครับ สิได้ห้าโตในแต่ละงวด งวดถัดมา รางวัลที่ 1 มาที่ 530 593 ครับ หลักสิบคือ 9 ครับ หลักสิบคือ 9 นี่ครับ คือ 9 ก็เข้า 9 ครับ เข้า 9 หลักสิบ มันอาจสิมานำกันก็ได้ครับนี่ แต่ละงวดคือ 93 นี่ บางงวด บางงวดต่อไปครับ หลักสิบก็คือ 9 ครับ ดึง 9 มาเลยครับ 9 เดินแต้ม 0 1 2 3 ครับ งวดถัดมาครับ รางวัลที่ 1 มาที่ 518504 ครับ สำหรับหลักสิบคือ 9 0 1 2 3 ก็เข้าที่ 0 ครับ คือหลักสิบ นี่ครับหลักสิบ งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 0 ก็ดึงมาเลยครับ หลักสิบคือ 0 ก็ดึง 0 ออกมาเลยครับ 0 เดินแต้มเลยครับ 1 2 3 4 นี่ครับ งวดถัดมามาหยังครับ หลักสิบ คือมา 0 ครับ คือ 03 สำหรับหลักสิบของเฮาก็ 0 1 2 3 4 นี่ครับ ก็เข้าที่ 0 ครับ หลักสิบ นี่ครับ งวดนี้มานำกันอีกแล้วนี่ คือ 03 งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 0 ครับ ก็ดึงออกมาอีกครับ ดึง 0 เดินแต้ม 1 2 3 4 งวดถัดมามาหยังครับ หลักสิบ คือมาสองตัวบนคือมา 36 ครับ 36 ก็มาที่ 3 ครับ เข้าที่ 3 นี่ครับ เข้า 3 งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 3 ดึงมาเลยครับ 3 เดินแต้ม 4 5 6 7 งวดถัดมามาหยังครับ หลักสิบ สองตัวบนมาที่ 41 ครับ สำหรับหลักสิบสูตรนี้ก็คือ 3 4 5 6 7 ก็มาที่ 4 ครับ เข้าที่ 4 เข้าหลักสิบครับ งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 4 ก็ดึงออกมาเลยครับ 4 เดินแต้ม 5 6 7 8 งวดถัดมาครับ 2 ตัวบนมาที่ 6 7 ครับ สำหรับสูตรนี้ สูตรหลักสิบคือ 4 5 6 7 ก็มาที่ 6 ครับ เข้าที่ 6 หลักสิบ นี่ครับงวดนี้มานำกันอีกแล้วคือ 6 7 6 7 งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 6 ก็ดึงออกมาเลยครับ 6 6 เดินแต้ม 7 8 9 0 ครับ งวดถัดมามาอย่างครับ 2 ตัวบนมาที่ 06 ครับ สำหรับสูตรหลักสิบก็คือเข้าที่ 0 ครับนี่ สูตรหลักสิบ เข้าที่ 0 งวดต่อไปครับ หลักสิบคือ 0 เดินแต้มเลยครับ 0 1 2 3 4 นี่ครับ งวดวันที่ 16 16 เดือน 9 2567 แต่สูตรบ่ผิด ก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับ เข้าหลักสิบ ต้องมาหลักสิบ คือ ถ้าเอาเด่นสูตรที่แล้ว เด่นสูตรที่แล้วมาตัด มันก็เข้าที่ 2 3 4 เลยครับ เข้า 2 3 4 แต่เกิดมันมานำกันมันสิมาอย่าง ก็น่าสิเป็น 0 1 0 กับ 1 หรือสิเป็น 3 หรือ 2 0 2 1 3 0 3 1 4 0 4 1 หรือจะเป็น 3 4 4 3 ครับ มันก็มาเข้าล็อกตัวนี้เลยครับ มาเข้าล็อกสูตรนี้ สูตรแม่นๆ นี่ อยู่ไสล่ะ เป็นยามสิเอาก็บ่เห็นนะ เนี่ยครับ 40 41 ถ้าเกิดมันมานำกันครับ เนี่ยครับ 40 41 อ่ะ ก็สิมีสูตรมาตัดอีกสูตรหนึ่งครับ เพื่อให้มันเหลือหน่อยตัว มันสิได้ตัวใด เดี๋ยวสิมาส้นสูตรนี้ สูตรเด่นสูตรนี้ มันก็ส้นที่ 4 ครับ 4 ตัวเดียวเหมือนกัน อ่ะ เป็นแนวทางครับ ถ้ามักถ้าชอบก็อยู่ในนี้แหละครับ ถ้าสูตรบ่ผิด ถ้าสูตรเดินต่อก็ 0 1 2 3 4 เป็นหลักสิบครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จัด บ่มักก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ